สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่าไลฟ์สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าจะเข้าครัว ไปทำ กระเพาะปลานะคะ กระเพาะปลา ต้มจืดกระเพาะปลานะคะ แต่เป็นกระเพาะปลาแท้ นะคะ คุณป้าซื้อมาจาก เมืองนอก ไม่แน่ใจว่า ญี่ปุ่น ฮ่องเอ่อ หรือเกาหลี หรือ ไต้หวันนะคะ ลืมไปแล้วค่ะ นี่คุณป้าจะมาโชว์ฝีมือว่า คุณป้าทำเป็นไหม ทำถูกต้องไหม และอร่อยไหม ไปดูกัน นี่ก็คือส่วนกระเพาะปลานะคะ ท้องกระเพาะปลาตากแห้งนะคะ แล้วก็มีไก่ฉีก ไก่ต้มฉีก แล้วก็หน่อไม้หั่นฝอยนะคะ นี่ก็เป็นส่วนขิงแก่ค่ะ คุณป้าไม่มีขิงหัวก็เลยใช้ ขิงซอย มาต้มกับ กระเพาะปลาก่อนนะคะ เราจะเคี่ยว กระเพาะปลากับขิงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะนิ่มนะคะ แต่ว่ากระเพาะปลานี้เป็นกระเพาะปลาที่ตากแห้งจะนิ่มเร็วค่ะ นั้นใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวก็ได้รับประทานแล้วค่ะ ง่ายค่ะ แต่ว่ากระเพาะปลานี่ก็จะรู้สึกมีราคาแพงหน่อย เราจะเททุกอย่างเข้ามารวมกันนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะคะ ที่เราต้มแล้วมาซอยแล้วก็นี่ อกสะโพกไก่ฉีกนะคะ ต้มแล้วเหมือนกันนะคะ ค่ะ เราก็เคี่ยวไปให้น้ำเนื้อแล้วก็ หน่อไม้ ไก่ เข้าไปในน้ำซุปนะคะ เคี่ยวไปสัก สิบห้านาทีนะคะ ส่วนเครื่องปรุงน้ำซุปนะคะ มีซอสหอย ซีอิ๊วขาวเกลือนะคะ หรืออาจจะมี น้ำตาลบ้างเล็กน้อยนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะ ใส่ไปในน้ำแล้วก็ กระเทียมนะคะ นี่ค่ะ กระเทียม นะคะ หนึ่งหัว นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันค่ะ เป็นวุ้นเลยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ทอดนะคะ ไม่ได้ทอดนะคะ เขามาตากแห้งนะคะ อย่างเดียว แต่จำประเทศไม่ได้ว่าซื้อมาจากประเทศไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เพียงแต่จะรอ ใส่แป้งมันนี่นะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ ให้น้ำมันเหนียวสักนิดนึงนะคะ ตอนรับประทาน เดี๋ยวตอนรับประทานมาดูกันอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำอาหาร เพราะว่า ร่างกายก็ไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เจ็ดสิบแล้วนะคะ ก็ ไม่มีเรี่ยวมีแรง และอากาศร้อนด้วยค่ะ อากาศร้อนคุณป้าก็สู้ไม่ไหว ไม่อยากไปทำครัวข้างนอกนะคะ ก็จะมาทำครัวข้างใน นี่ทำข้างนอกเสร็จแล้วก็ยกมาข้างในนะคะ ป้าก็ได้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจให้สวด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ นี่ค่ะไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นรูปกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คุณป้าได้ทำคลิปต่อไปนะคะ คุณป้ายังมีคลิปอีกหลายคลิป ที่จะมานำเสนอ มาเล่าสู่กันฟังหรือมาให้ดู ว่า คนโบราณโบราณ คนสมัยก่อน คนแก่อย่างคุณป้าเขาทำกันยังไงนะคะ วันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ